สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เฉพาะใบก็ห้านิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเก้านิ้ว รวมด้ามฝักเก้านิ้วนะคะ เป็น มีดหลวงพ่อเดิม ใบมีดตอกลายจักรนารายณ์ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ด้ามงาฝักไม้ เฉพาะใบก็ห้านิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเก้านิ้ว ใบมีดตอกลายจักรนารายณ์วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้วสนใจก็ทักทายเข้ามา พูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ